วันนี้เมนูผัดเห็ดฟางน้ำมันหอยนะคะ ใส่หมูด้วยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมหอมแล้วใส่หมูตามลงไปเลยค่ะ ผัดไปจนหมูสุกนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เห็ดของเราลวกไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเห็ดฟางน้ำมันหอยของเราน่าทานไหมคะทุกคน